สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนครับ พบกับครูนาทีนะครับในรายวิชา เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การใช้เหตุผลเชิงตรรกะครั้งที่ 5 ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับมีเพียงหนึ่งข้อนะครับก็คือเขียนผังงานโปรแกรมเพื่อตัดสินใจนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเราได้เรียนแผนผังงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีลักษณะเหมือนกับรูปนี้นะครับผังงานนะครับหรือว่า flowchart นะครับผังงานหรือว่า flowchart คือแผนภาพแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึมนะครับหรือว่า process ครับเป็นเครื่องมือที่ใช้รวบรวมจัดลำดับความคิดครับเพื่อให้เห็นขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนและวางแผนการทำงานในขั้นแรกนั่นเองครับผังงานหรือว่า flowchart นะครับแสดงถึงการทำงานลักษณะต่างๆนะครับเชื่อมต่อกันนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูตัวอย่างการเขียนผังงานนะครับกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันก่อนมาโรงเรียนนะครับก็จะเริ่มจากเริ่มต้นนะครับตื่นนอนเก็บที่นอนอาบน้ำแต่งตัวมาโรงเรียนแล้วก็จบนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับทุกวันมาวินจะแต่งตัวไปโรงเรียนครับตามวันที่มีเรียนถ้าวันไหนมีเรียนพละนะครับมาวินจะใส่ชุดพละมาโรงเรียนถ้าวันไหนไม่มีเรียนพละนะครับมาวินก็จะใส่ชุดนักเรียนเพื่อมาโรงเรียนครับก็เริ่มจากเริ่มต้นนะครับจากนั้นก็ดูตารางสอนนะครับจากนั้นก็จะมีสัญลักษณ์เงื่อนไขตัดสินใจนะครับมีเรียนพละหรือไม่นะครับถ้ามีเรียนพละจริงนะครับก็จะใส่ชุดพละเพื่อมาโรงเรียนครับแต่ถ้าไม่มีเรียนพละนะครับหรือว่าเรียนพละเป็นเท็จนะครับก็จะใส่ชุดนักเรียนเพื่อมาโรงเรียนนะครับแล้วก็จบครับเงื่อนไขก็คือมีเรียนพละหรือไม่นะครับอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับปิงปองไปตลาดนะครับเพื่อจะซื้อมะนาวครับแต่แม่บอกว่าถ้าไม่มีมะนาวให้ปิงปองซื้อมะขามเปียกนะครับเงื่อนไขของสถานการณ์นี้คือมีมะนาวขายหรือไม่นะครับหากเงื่อนไขเป็นเท็จปิงปองจะต้องซื้ออะไรนะครับก็คือซื้อมะขามเปียกนั่นเองครับก็จะเริ่มจากเริ่มต้นนะครับจากนั้นก็ไปตลาดครับเสร็จแล้วก็มีเงื่อนไขตัดสินใจนะครับว่ามีมะนาวขายหรือไม่นะครับถ้ามีมะนาวขายจริงนะครับก็จะซื้อมะนาวนะครับแล้วก็กลับบ้านจบครับแต่ถ้าไม่มีมะนาวขายหรือว่าเป็นเท็จนะครับก็ซื้อมะขามเปียกนะครับจากนั้นก็กลับบ้านจบครับคำถามครับนักเรียนคิดว่า การตรวจสอบเงื่อนไขตามโจทย์กำหนดนั้นมีความสำคัญยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีมะนาวขายนะครับ หรือว่าไม่มีนะครับ เราก็สามารถตรวจสอบข้อผิดพลาดของวิธีการแก้ปัญหาได้นะครับ และก็สามารถแก้ปัญหาได้ตามที่กำหนดนะครับต่อไปนะครับในวันนี้นะครับครูทีมีเกมมาให้พวกเราเล่นด้วยนะครับ นักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดเกมมาเล่นนะครับ ตามเว็บที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับครูทีจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดเกมไว้ข้างใต้คลิปด้วยนะครับ สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวครูทีจะมีตัวอย่างเกมมาให้พวกเราดูนะครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับครูทีก็จะมีใบงานให้พวกเรานะครับ1ใบงานนะครับ ใบงาน 05 ครับ น้อยหน่าอยากกินขนมครับ ในใบงานที่ 05 นะครับ น้อยหน่าอยากกินขนมนะครับคำชี้แจงนะครับจากตารางข้างล่างนี้นะครับ น้อยหน่าอยู่ในช่อง 7B ครับ 7B ก็คือตรงนี้นะครับ ให้น้อยหน่าเดินตามแผนผังงานที่กำหนดให้ครับเริ่มต้นนะครับอยู่ที่นี่ครับ 7B นะครับ จากนั้นเดินไปทางขวาครับเดินไปทางขวา ถ้าอยู่ในช่องสีฟ้าครับอยู่ในช่องสีฟ้าจริงนะครับ ให้เดินขึ้นครับเดินขึ้น ให้เดินขึ้น จากนั้นอยู่ในช่องสีเหลืองนะครับช่องสีเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในช่องสีเหลืองจริง ให้เดินซ้ายครับเดินซ้าย จากนั้นก็เดินซ้ายอีกทีครับเรียบร้อย จากนั้นก็จบครับ ในใบงานที่ 05 นะครับ สิ่งที่น้อยหน่าได้กินก็คือ อะไรครับเมื่อกี้สิ่งที่น้อยหนาได้กินแตงโมนั่นเองครับต่อไปในข้อที่2ครับถ้าน้อยหนาอยากกินเค้กในช่อง 2E นะครับจะต้องปรับผังงานการเดินทางอย่างไรนะครับเปลี่ยนคำสั่งเดินซ้ายเป็นเดินขึ้นนั่นเองครับมาดูครับว่าจะเปลี่ยนคำสั่งยังไงนะครับนี้นะครับเค้กอยู่ในช่อง 2A ตรงนี้นะครับในข้อที่3นะครับหากต้องการเขียนผังงานเพื่อให้น้อยหน่าได้กินไอศกรีม 2A นะครับนักเรียนจะแก้แผนผังงานอย่างไงนะครับก็ต้องเริ่มจากเริ่มต้นนะครับจากนั้นก็เดินขึ้นนะครับเดินขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะอยู่ในช่องสีเหลืองครับถ้าอยู่ในช่องสีเหลืองจริงนะครับให้เดินซ้ายครับแล้วก็จบครับสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับการแสดงขั้นตอนในการแก้ปัญหานะครับสามารถทำได้โดยการเขียนรหัสลำลองหรือว่าการเขียนผังงานนั่นเองครับผังงานที่ใช้ออกแบบหรือว่าวางแผนขั้นตอนการทำงานนะครับจะช่วยให้เข้าใจขั้นตอนและมองเห็นภาพรวมการทำงานที่ชัดเจนขึ้นนะครับและก็สามารถตรวจสอบข้อผิดพลาดในการทำงานที่ชัดเจนขึ้นด้วยนะครับสรุปการเรียนของวันนี้นะครับการเขียนผังงานนะครับจะช่วยแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานหรือขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับครับสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ